วันนี้นะครับเรามาดูความสวยงามและความหล่อของ Adidas นะครับ X Ghosted นะครับ รีวิวละ แล้วก็ สั่งมา ไว้ได้สักครู่แล้ว นะครับ ก็มีเวลาวันนี้ก็จะรีวิวให้ชมกันนะครับ แล้วก็ก็ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามนะครับ ก็จะมี สินค้าแล้วก็รองเท้าสตั๊ด มารีวิวให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ตามโอกาส อาจจะมีทั้งที่ซื้อที่ ในบ้านเราแล้วก็ซื้อจากที่อื่นนะครับ เรามาดูตัวหล่อและเทคโนโลยีล้ำนะครับ แล้วก็ในช่องต่างประเทศก็ นะครับรีวิว X Ghost เต็ดตัวใหม่แล้วนะครับ Adidas นะครับ ก็ตามไม่ทันออกมาเร็ว เหลือเกินนะครับ มีรุ่นที่เมสซี่ใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ้าว หล่อมากนะครับ ได้รับการห่อมา อย่างสวยงามนะครับ เป็นตัวที่ผมเล็งไว้นะครับ มาได้สักพักแล้ว แล้วก็ มันเป็น นะครับโรคชนิดหนึ่งที่เคยเตะบอลแล้ว มาหยุดแล้วไม่ได้เตะนะครับ มองเห็นสตั๊ดก็ยังอยากจะได้อยู่นะครับ แล้วก็ เออไม่สามารถที่จะลดความต้องการตัวเองได้เลย นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะให้ชมกันนะครับสำหรับ ใครที่ติดตามแล้วก็ ท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับสำหรับ คลิปนี้ นะครับแพ็กเกจสวยงามนะครับ สั่งสั่งจากทางร้านนะครับ สวยงามมากดูแลสินค้ามาอย่างดีนะครับ สำหรับ Adidas X นะครับ Ghosted คู่นี้ ข้างกล่องนะครับที่เราดู นะตัวนี้เขา นะระบุว่า Faster than สองเก้าเก้า เจ็ดเก้าสอง นะครับ สี่ห้าแปด อ่า M ทับ S นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ความเร็วเนาะแต่ผมนึกถึงอย่างเดียวเลยคือ สี่ห้าแปด นะนึกถึงแต่ ตัว Ferrari สี่ห้าแปด นะแต่ดูลักษณะแล้ว นะครับน่าจะเร็วจัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับออกแบบมาเพื่อทำความเร็ว นะครับสำหรับสายสปีดของ Adidas นะครับโกดตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ดูข้างนอกกล่องกันก่อนนะครับ ก็สวยงามนะครับ โลโก้สีสันสวยงามนะครับ ก็ภาพอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เพราะลงทุนกับการถ่ายทำเยอะมากนะครับ โดยใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไฟอยู่สองหลอดแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็น Adidas Ghosted นะครับ เป็น เอฟ จี นะครับ ก็เบอร์เป็น เบอร์ สี่สิบสอง นะ ผมใส่เบอร์ สี่สิบสอง นะครับ ก็ ตัวนี้ Made in China นะครับ Made in China ชัดเจนเลย นะครับ มาจากหลายที่มาก รองเท้าสตั๊ดทั้งแท้และไม่แท้นะครับ อันนี้ของแท้มาจาก Made in China นะครับ ของที่ผมรีวิวไปที่ซื้อตามออนไลน์มาจาก Made in Bosnia นะครับ สันนิษฐานว่าตัวนี้ลองดูแล้วน่าจะเป็น นะครับ นิ้วสอดเข้าไปแล้วเราก็ชักออกมาฟึบ นะครับ เราก็จะเห็น นี่เลยนะครับ ปึ๊บ สวยงามมากจริงๆนะครับ อืมดึงยากหน่อย อ่า นี่ ก็ประมาณนี้ ครับ ใครขยันอ่านก็ นะครับ อ่านรู้เรื่องขยันอ่านก็สามารถอ่านได้นะครับ หลายภาษามากเลย อ่า เรามาดูตัวสินค้ากันบ้างนะครับ ที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็น ผมจำไม่ได้ว่าพิงค์ไหม น่าจะพิงค์นะ จริงๆแล้วสตั๊ดเนี่ยผม นะครับให้ ทางญาติดูให้อยู่นะครับ ก็จะเอามารีวิวให้ แต่ตอนนี้ยังมาไม่ได้นะครับ ติดโรค ก็จะมีให้ชมอีกหลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูที่สวยงามมากเลย ใส่ถุงมาเรียบร้อยนะครับ สำหรับสายสปีดนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ สายสปีด เอ่อ เอาคร่าวๆเนาะ สำหรับใครที่ ไม่รู้นะครับ หรืออาจจะรู้แล้ว อาจจะได้เหมือนช่องอื่นเขาถ่ายให้ดูหน่อยไหนก็แกะก็รีวิวให้ชมแล้ว นะครับ เอ่อ ดูโพยก่อน จำไม่ได้ เอ่อ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็จะทำมาจากวัสดุที่เป็นเทคโนโลยี ใหม่ล่าสุดของ Adidas นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร Translucent นะครับ Mirage Skin นะครับก็คือตัวนี้แหละ นะครับที่เชื่อมแล้วก็จะมีความโปร่งแสงนะครับ มีความโปร่งแสง แล้วก็ มีความกระชับในตัว เนาะ คู่นี้ก่อน ตัวราคานะครับราคาเมื่อก่อนจะตกที่หมื่นกว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้ราคาน่าจะลดแหละเพราะตัวใหม่ทยอยออกมาเรื่อยนะครับ ก็อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็ นะครับเราสามารถเข้าไปดูได้ตามร้านฟุตบอลชั้นนำนะครับ ผมว่าโกดเล่นผมได้แหละ โคตรแน่นเลย อือหือ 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 โกดจัดไป โอ้ สุดยอดเลยจ้า โอ้โห โกด แน่นอนมาก เฮ้ย ล่อจะปวดข้อมือไปหมดเลย สายสปีดสายสปีด นะครับวิ่งแล้วก็ระวัง หัวไหล่หลุดแบบผมแล้วกันนะครับ ก็นะครับอนอกจากเทคโนโลยีนะครับของ Mirage Skin แล้วนะครับที่เป็นตัว วัสดุนะครับ แบบใหม่ของ Adidas แล้วนะครับ ตัว Ghosted เนี่ยก็จะ มีคุณสมบัติโปร่งแสงนะครับก็เหมือน ยังกับชื่อ Ghost ชื่อวิญญาณนะครับ ที่เป็นคอนเซปต์ นะครับเขาจะมีลักษณะโปร่งแสงนะครับโปร่งแสงโปร่งใส นะครับเราจะเห็นข้างในเหมือน ที่ผมเข้าไปดูนะเขาบอกว่าเหมือน นะครับเหมือนวิญญาณเนาะก็ประมาณนี้แหละที่เข้าไปดูรายละเอียดของ Adidas นะครับเขาจะมองเห็นทะลุนะครับ มองเห็นทะลุข้างในนะครับก็ประมาณนี้เวลาใส่ถุงเท้าสีขาว นะครับก็จะเห็นชัดมาก นะครับถ้าถุงเท้าสีขาวก็จะเห็นชัด อ้าวนอกจากนะครับเทคโนโลยี Mirage Skin แล้วนะครับ ก็มีนะครับ การออกแบบนะครับเป็นแบบ Spin Construct นะครับ ก็เป็นการออกแบบแล้วก็ มีระบบทำให้หน้าเท้ามีการดีดตัวนะครับ ที่จะเหมาะสมกับการ speed เนาะแล้วก็มี ผ่านแผ่นนะครับ Carbitex Speed Frame นะครับ ตัวนี้สำคัญเลยและเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับของ Adidas ที่นำมาใช้นะครับ ก็ยังกับรถซูเปอร์คาร์เลยนะครับ มีคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นส่วนประกอบ นะครับไอช่วงแผ่น Carbitex นะเขาเรียกว่าปุ่มใบมีดนะแต่ที่กล่องเขาเรียกว่า เอฟ จี นะครับ ปุ่มใบมีดเนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับ นักบอลที่มีความเร็วสูงนะครับ ที่จะเหมาะกับสาย speed นะครับ อย่างเช่นที่เห็นดังๆนะครับ ก็จะมีโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ก็ที่วิ่งกระฉูด แล้วก็มีนักบอล ที่ใช้ของ Adidas X Ghost เนี่ยนะครับ ก็จำนวนมาก ในศึกโคปาอเมริกาแล้วก็ของยูโรนะครับที่เพิ่งเตะกันไป นะครับ ก็จะเห็นหลายคนที่ใส่ เนาะ ตัวแผ่น Carbitex นะครับ Speed Frame เนี่ย นะครับ ก็จะออกแบบเป็นโครงสร้างมาเนาะ ผมไปดูในช่องฝรั่งเขาก็รีวิวดีนะครับ มีทั้งช่องบราซิลทั้งช่องอะไรนะดูออกบ้างไม่ออกบ้าง เนาะก็ไอตัวนี้ ก็จะเป็นนะครับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ที่เราจะเห็นกันในรถซูเปอร์คาร์รถ แรงๆทั้งหลายนะ ที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ในเรื่องอความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไอตัวแผ่น Speed Frame เนี่ยก็จะถูกออกแบบนะครับ กับปุ่มใบมีดนะครับ ให้รองรับในการทำความเร็วนะครับ ช่วยทำความเร็วของนักฟุตบอลนะครับ มีน้ำหนักเบาก็ประมาณนี้แหละสำหรับ Adidas นะครับ X Ghost นะครับ เอ่อที่ผมเข้าไปดูในนะครับช่องต่างประเทศเนี่ย ก็จะเห็นเทคโนโลยีเขาในทำและออกแบบนี้แบบซับซ้อนนะครับ หลาย หลายวิธีการนะครับ ทั้งการออกแบบทั้งการส่วนผสมของวัสดุนะครับ การออกแบบใน ในห้องนะครับ ในห้องในตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะ ทำให้เป็นรองเท้าที่ถึงแม้ว่าจะเป็น ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ก็จะ ฉายาก็นะครับ โปร่งแสงนะครับ ทะลุมองเห็นเหมือนวิญญาณ เป็น Adidas นะครับ Ghosted นะครับ X Ghosted ที่มารีวิวให้ชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันเข้ามานะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับ ก็ผมมีอะไรผมก็จะมาแกะให้ชมเนาะ มีมาแกะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรองเท้าบ้างของใช้ใน ใน ในหลายมิติบ้างนะครับก็ ส่วนตัวนี้ก็เป็นงาน Made in China นะครับไม่ใช่อินโดนีเซียไม่ใช่บอสเนียแล้วก็ ไม่ใช่เวียดนามนะครับก็ ประมาณนี้ Adidas Ghosted นะครับส่วนใครอยากจะให้รีวิวเพิ่มเติมตรงไหน ก็ บอกไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะรีวิวเพิ่มเติมให้ เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงสวยไหมโอเคไหมนะครับ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของ สาย speed นะครับของ Adidas Ghosted นะครับที่ ผมมองแล้ว มีเสน่ห์มากๆนะครับเห็นแล้วอยากออกไปวิ่งมากเลย นะครับเห็นแล้วอยากจะไปวิ่ง บอลให้สุดกำลังนะครับเกิดอาการอยากเตะบอลอย่างมากแต่ไปไม่ได้เนื่องจากติดโรค นะครับก็คงจะรอให้โรคซาซาก่อนนะครับอาเสน่ห์ของ Adidas อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นหลายๆรุ่นนะ ปุ่มเขาเนี่ยเขาจะ เขาจะใสมากเลย เวลาเห็นแล้วสะท้อนแสงเนี่ย ที่ช่องฝรั่งเวลาเขารีวิวเนาะแล้วเขาใส่ไปเตะตามสนามหญ้าเทียมแล้วก็สนามบอลสนามหญ้าจริงเนี่ย นะเสน่ห์เขาจะสวยมากเวลาปุ่ม ปุ่มเขาเนี่ยสะท้อนแสงนะครับปุ่มเขาจะมีความใสกว่าในไนกี้ นะครับ ก็เวลาสะท้อนแสงนี่จะสวยมากนะครับแล้วก็โดนแสงจะสวยมากเลยนะครับ ความเงาก็จะเงามากนะครับของแผ่นคาร์บิเทคนะครับ Speed Frame นะครับ ที่มีส่วนผสมของ ตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเทคโนโลยี ยังกับรถซูเปอร์คาร์นะครับ เดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปนะครับอาจจะได้ชมรองเท้าคู่ใหม่ๆนะครับแต่คงต้องรอก่อนนะครับว่า จะได้ นำมาให้ชมเมื่อไหร่นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะ จบเพียงแค่นี้ก่อนละมั้งไม่คงว่ามีอะไรมั้งสำหรับแฟนคลับและน้องๆที่เป็นนักฟุตบอลแล้วก็ใครที่ติดตามอยู่นะครับก็มีเขาก็ให้ถุงมาหนึ่งใบนะครับแล้วก็มีนี่ ที่เก็บซองรองเท้าเนาะผมดึงจนข้อมือไอ จนข้อมือปวดเพราะว่าข้อมือผมไม่ค่อยดีผมล้มบ่อยนะครับผมล้มบ่อยแล้วข้อมือผม กระดูกเหมือนเหมือนจะร้าวอยู่เมื่อก่อนนะครับแต่ไม่ได้ไปหาหมอหรอก นะครับ เพราะว่าข้อมือบวมเลยมือซ้นด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ก็ได้มานะครับก็สำหรับ Adidas นะครับ Ghosted นะครับก็จะ จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวยังไงก็จะ ถ้าอยากจะให้รีวิวเพิ่มเติมตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ อขอบคุณทุกท่านนะครับ น้องๆพี่เพื่อนๆที่ติดตามนะครับก็ขอบคุณมากสวัสดีครับมีอะไรดีเดี๋ยวมานำเสนอให้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ